สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนกรกฎาคม 2564 กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลา ส่วนท่านใดที่มีลัคนานะคะอยู่สถิตอยู่ราศีกันย์ก็สามารถรับชมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายก็ต้องขอเรียนแจ้งเหมือนเช่นเคยนะว่าการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ดังนั้นผลของการทำนายอาจจะมีความตรงไม่ตรงหรือสลับสับเปลี่ยนตามหน้าไพ่ได้นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าต้องการให้ผลการทำนายที่ชัดเจนนะที่เป็นตัวของตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ ใครสนใจสามารถที่จะติดต่อได้เลยค่ะทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างคลิปนี้เนาะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะมากๆเลยสำหรับกำลังใจนะคะที่หลายๆท่านให้อาจารย์มาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดซับนะคะหลังจากจบคลิปแล้วนะคะถ้าใครที่เพิ่งจะเข้ามาดูนะคะก็รบกวนช่วยกันกดให้อาจารย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะมาทีนี้เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับ ราศีกันย์ในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรไปรับชมค่ะสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นี้นะคะ เปิดไพ่ขึ้นมาปั๊บนะเรามาดูไพ่กันเลยค่ะ Queen of Pentacles ขึ้นมานะคะแล้วก็ได้ The Hanged Man ฉะนั้นช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยจะมีความรู้สึกว่าบางทีความรู้สึกของคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การขึ้นขึ้นลงลงได้นะคะ บางทีก็เบื่อบางทีก็เซ็งบางทีก็น้อยนะคะ แล้วก็บางทีก็มีความกระตือรือร้นนะคะและสิ่งที่มันจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้ของชาวกันย์ลัคนากันย์จะมาอย่างสายฟ้าแลบนะมาอย่างกระทันหันมาอย่างไม่ทันตั้งตัวนะคะ ฉะนั้นชาวกันย์ลัคนากันย์ณช่วงเดือนนี้คุณต้องตั้งรับนะให้ดี ตั้งรับในสิ่งที่ดีๆก็ด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งรับในสิ่งที่มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บกระทันหันขึ้นมาเลยนะคะ ก็เป็นไปได้นะ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย Queen of Pentacles มา ชาวกันย์ก็ยังมีความรู้สึกว่าชีวิตในช่วงนี้เนี่ยยังคงไปดำเนินไปต่อไปอย่างได้เรื่อยๆนะคะ ยังไม่มีความทุกข์มากเท่าไหร่นักนะ แต่เพียงแต่ว่าบางทีอาจจะติดอารมณ์ขี้เกียจก็ได้นะอาจจะแบบอยู่บ้านนานๆแล้วรู้สึกว่าอยู่บ้านก็สบายดีเหมือนกันนะขี้เกียจที่จะออกไปทำงานนอกบ้านนะลักษณะนี้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยชีวิตของชาวกันย์ลัคนากันย์ก็ยังคงไปได้เรื่อยๆอยู่นะถ้าเกิดว่าเรามาดูในเรื่องของการงานนะคะคนที่ทำงานประจำนะช่วงนี้อย่างที่อาจารย์บอกไปเลยเนาะช่วงแรกที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะฉะนั้นคุณจะต้องตั้งรับไว้ให้ดี ตั้งรับในเรื่องของอยู่ดีๆนะก็โดนย้ายนะอยู่ดีๆก็โดนเด้งอยู่ดีๆก็โดนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะให้ไปประจำที่นู่นที่นั่นที่นี่นะคะหรือว่าอยู่ดีๆก็อาจจะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้ส้มหล่น นะส้มหล่นตรงนี้ก็คือได้รับหน้าที่มอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือให้ไปประจำนะไปประจำการในตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญสำคัญเป็นการชั่วคราวนะตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของการชั่วคราวไม่ได้ถาวร ไม่ได้ว่าย้ายไปเลยนะคะหรืออาจจะว่ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปนะตรงนี้ช่วงนี้การงานหน้าที่การงานอาจจะเป็นลักษณะนี้ถ้าใครที่กำลังหางานอยู่นะคะก็บอกได้เลยว่างานที่เราอยากได้นะคะหรือส่ง สมัครไปเนี่ยนะคะบางทีไอ้สิ่งที่บริษัทที่เราคิดว่าเราอยากจะได้เนี่ยมันกลับไม่ได้นะไอ้ที่เรารู้สึกว่าเขาคงไม่รับแน่ๆเลยนะหรือว่ามันไม่น่าจะได้เนี่ยมันก็กลับได้นะคะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นนะสำหรับช่วงเดือนนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะก็เช่นเดียวกันเลยบางทีเนี่ยตั้งเป้าไว้เตรียมของไว้สต็อกของไว้นะคะพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยสต็อกของไว้ถ้าทางจะวันนี้คนเงียบแน่ๆนะคิดว่าคงขายไม่ดีแล้วล่ะวันนี้เตรียมของน้อยปรากฏว่าลูกค้าเยอะนะของไม่พอขายไอ้วันที่เตรียมไว้เยอะๆเนี่ยคนลูกค้าก็ไม่มานะคะฉะนั้นเนี่ยช่วงเดือนนี้มันอาจจะเกิดการปรับเปลี่ยนที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะในช่วงเดือนนี้นะฉะนั้นอาจจะต้องตั้งรับกันไว้ให้ดีหน่อยนะคะคือถ้าถามว่าสิ่งที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็มีสิ่งที่มันดีๆเข้ามาเลยนะเข้ามาอย่างกระทันหันเลยได้ลูกค้าทีละเยอะๆทีละมากๆแล้วก็ 2-3 วันได้ลักษณะนี้แต่อีก 2-3 วันอาจจะหายไปสักพักหนึ่งก็ได้นะคะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะนี้ไปก่อนนะคะในช่วงเดือนนี้ถามว่าการเงินดีไหมแน่นอนนะคะ Queen of Pentacles มาแต่ว่า Queen of Swords ก็มาด้วยนะคะฉะนั้นการเงินของคุณถ้าช่วงเดือนนี้เนี่ยได้มาก็ต้องเสียไปนะต้องมีการจ่ายมีการตัดใจนะตัดใจในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้นะที่ว่ามันจำเป็นแหละฉันจะต้องตัดใจเสียเงินก้อนตรงนี้แหละเพื่อที่จะเอาไปใช้หนี้สินก็ได้นะคะในเรื่องของการผ่อนรถผ่อนบ้านหรือว่าค่าจิปาถะที่คุณต้องรับผิดชอบนะคะในชีวิตประจำวันของคุณแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ตรงจุดนี้นะคะก็ยังมีรายได้ที่เข้ามาถามว่าชาวกันลัคนากันนะคะจะมีโชคลาภหรือเปล่านะช่วงเดือนนี้นะ ขึ้นมาโอ้ยน่าสงสารจังเลย8ดาบนะ8ดาบขึ้นมาเนี่ยโชคตอนนี้เนี่ยมาจากการทำงานมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะคะแต่มันก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่า Queen of Pentacles เนี่ยมาในตัวตนของคุณฉะนั้นคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสตรีเพศก็ได้นะหรือเป็นเพศหญิงนั่นแหละนะคะฉะนั้นเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอาจจะให้ความร่วมมือหรือให้โชคนะหรือให้ความช่วยเหลือนะในเรื่องของเงินเงินทองทองในเรื่องของการงานการทำธุรกิจนะหรือค้าขายของคุณก็ได้หรืออาจจะมีลูกค้านะคะที่เป็นเพศหญิงส่วนใหญ่นะถ้าใครตอนนี้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามเครื่องสำอางน้ำหอมนะลิปสติกหรืออะไรทุกประเภทเนี่ยนะคะครีมทาผิวอาจจะมีเกณฑ์การที่คุณได้ลูกค้าที่เข้ามาเป็นกลุ่มลูกค้าเพศหญิงมากขึ้นนะคะหรือว่าอาจจะทำธุรกิจตัวอื่นๆแต่ได้ลูกค้าที่เป็นเพศหญิงเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเริ่มแล้วนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์การเริ่มในการที่จะวิ่งเต้นนะเดินทางติดต่อหรืออาจจะไม่ต้องวิ่งเต้นก็ได้นะคะเดินทางเพื่อที่จะพบปะเพื่อนฝูงพี่น้องนะหรือมีการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างครอบครัวที่อาจจะไม่ได้เจอหน้ากันนานนะคะช่วงโควิดอาจจะถูกกักตัวหรือว่าเราก็ไม่อยากที่จะไปมาสู่เนาะเพื่อที่ว่าจะได้ป้องกันกันทั้งสองฝ่ายแต่ช่วงเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้สังสรรค์นะคะเป็นหมู่คณะเล็กๆได้พบปะเจอเพื่อนฝูงที่ไม่ได้เจอกันนานก็ต้องระมัดระวังกันต่อไปนะคะอย่าเอาเชื้อไปติดเขาหรืออย่าให้เขาเชื้อมาติดเราฉะนั้นต้องเข้าร่วมมาตรการในเรื่องของการรักษาระยะห่างนะความปลอดภัยเรื่องโควิดนะคะ ก็ต้องยังต้องทำอยู่นะคะฉะนั้นช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางนะคะแล้วก็ชาวกันย์ลัคนากันย์บางท่านเดินทางไม่ใช่แค่เดินทางไปในประเทศนะคะไม่ใช่ว่าเดินทางไปต่างจังหวัดบางท่านอาจจะมีแพลนที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะตรงนี้เนี่ยอาจจะไปทำธุระไปเรียนต่อนะคะหรือไปทำงานเลยก็ได้นะหรือใจของตัวคุณเองเนี่ยนะช่วงนี้บางทีรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมันอาจจะต้องอยากที่จะ move on อยากที่จะไปแสวงโชคนะในเรื่องของการไปต่างประเทศก็สามารถที่จะ ไปได้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปด้วยถามว่าเกณฑ์ที่จะได้ไปนี่แล้วมันจะดีไหมนะคะช่วงนี้อาจจะติดติดขัดขัดนะคือมันอาจจะเป็นแพลนหรืออาจจะเป็นการริเริ่มนะในการที่จะไปในเรื่องของต่างประเทศนะคะก็อาจจะต้องมีการติดติดขัดขัดเรื่องเอกสารบ้างนะคะหรือว่า process บางประการที่มันยังไม่ได้รับการตอบรับทันทีทันใดนะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 1-2 เดือนนะคะถึงจะดำเนินเรื่องเอกสารหรือเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้เสร็จสรรพนะคะในช่วงเดือนนี้นะก็อาจจะต้องรอกันก่อนนะคะสำหรับคนที่ต้องการไปต่างประเทศนะคะแล้วก็ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักของชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนนี้เนี่ยคนมีคู่ก่อนดีกว่านะคนมีคู่หรือคนที่ มีแฟนแล้วนะคะหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะช่วงเดือนนี้เนี่ยบางทีความรักเนี่ยมันค่อนข้างที่ปฏิสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถามว่าจืดชืดไหมมันไม่เชิงว่าจืดชืดมันค่อนข้างที่จะไม่มีความละเมียดละไมนะคะหรือความเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยมันอาจจะออกมาในแสดงออกมาในรูปแบบของการที่พูดตรงๆเกินไปนะคะหรือความคอมโพม i สหรือความประนีประนอมในชีวิตคู่ของคุณนะช่วงนี้มันอาจจะน้อยลงนะหรือว่าอาจจะออกมาในรูปแบบที่มันไม่ค่อยจะ อ่อนหวานสักเท่าไหร่นะไม่ค่อยจะนุ่มนวลสักเท่าไหร่เหมือนเป็นประเภทรักซาดิสอะไรประมาณนี้ตบจูบตบจูบ <laughs> นะคะคือมันก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนกับว่าคือชีวิตคู่ของคุณมันอาจจะไม่ได้ หวานชื่นนะหรือว่ามีโมเมนต์ที่มีความสวีทหวานแหววนะในช่วงนี้ฉะนั้นถ้าใครมี ชีวิตคู่ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะช่วงนี้ต้องหมั่นเติมความหวานให้ชีวิตคู่ของคุณกันหน่อยเนาะเพราะว่านะไม่งั้นเดี๋ยวความรักมันจะรู้สึกว่ามันแข็งเกินไปหรือเปล่าคะนะมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรที่เข้ามาเติมเต็มกันเลยนะเนี่ยได้ Page of Cups ด้วยนะคะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ความ gentle ใช้ความนุ่มนวลอ่อนโยนนะแล้วก็ หยอดความหวานขึ้นบ้างนะคะมีอะไรเล็กๆน้อยๆของฝากเซอร์ไพรส์นะคะแฟนคุณบ้างนะหรือตัวคุณอาจจะเซอร์ไพรส์เขาก็ได้นะคะคืออาจจะเซอร์ไพรส์ไม่ได้เป็นของขวัญของกำนัลอะไรที่มันต้องเป็นมูลค่านะคะมี value แต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะคะการพูดนะคำพูดคำจาที่มันสร้างกำลังใจนะสร้างให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะสร้างความรู้สึกว่าเรามีกันและกันนะคะเคยยังต้องมีฉันอยู่นะยังไงจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาก็ยังมีเราคอยเคียงข้างกันนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องเติมนะในช่วงเดือนนี้นะคะส่วนใครที่ยังเป็นโสดอยู่นะคะช่วงนี้นะอาจจะมีคนที่เข้ามาสนใจคุณนะยิ้มเลยใช่ไหมคะคือคนที่เข้ามาสนใจคุณเนี่ยนะคะอาจจะนะคะเขาหรือเธออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะชาติไหนบ้างแบบบอกให้นะคะอาจจะเป็นลักษณะของลูกครึ่งชาติแขกชาติเกี่ยวกับเรื่องของ ชาติแขกทุกประเทศนะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของประเทศยุโรปก็ได้นะคะหรือว่าเป็นฝรั่งก็ได้นะช่วงนี้ชาติแขกมาแรงนะแล้วก็อาจจะทำงานนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของวิศวกรรมนะสถาปนิกก็ได้นะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ นักบินนะไพลอตหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ยวดยานพาหนะทุกประเภทนะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอคน ที่ทำงานลักษณะแบบนี้แล้วก็ชาติที่อาจารย์บอกไปนะคะก็อาจจะเป็นการพบเจอความรักที่บางทีมันอาจจะไม่ใช่ความรักแบบเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บนะคะแบบ รักได้พบซะทีเดียวแต่มันเป็นความรักที่ลักษณะว่าค่อยๆเกิดการปฏิสัมพันธ์จะได้ เจอจากการติดต่อได้จากการแนะนำนะจากเพื่อนหรือว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ยนะจากคนที่เรารู้จักกันนะคะก็อาจจะเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าถ้าคุณโสดจะมีเกณฑ์ได้แฟนในช่วงเดือนนี้นะคะมานี่สิ่งที่ต้องเตือนนะคะสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนนี้ก็คือสุขภาพนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า The Hangman ขึ้นนะตั้งแต่แรกที่พูดกันไปนะคะหนึ่งความรู้สึกนะ emotion ขึ้นขึ้นลงลงนะช่วงนี้ถามว่าถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ซึมเศร้านะหรือ depress หรือว่าเกิดอาการรู้สึกว่าจิตใจมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะคือสามารถที่จะนะไปพบแพทย์ได้เลยนะคะคือตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนเป็นกันได้เนาะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอาจจะเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องรีบรักษานะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของทางกายภาพนะที่ไม่เกี่ยวกับจิตใจเรื่องที่จะต้องระวังก็คือคุณสุภาพบุรุษนะอาจจะต้องระวังเรื่องของการดื่มนะการดื่ม แอลกอฮอล์นะคะของมึนเมาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเนาะต่อมลูกหมากบางทีอาจจะต้องเช็คบ้างอะไรบ้างนะคะส่วนสุภาพสตรีนะคะคุณผู้หญิงก็อาจจะต้องเช็คเช่นเดียวกันเรื่องของมดลูกรังไข่นะว่ามีซิสไหมมีอะไรไหมนะคะแล้วก็ช่วงนี้ แน่นอนเลยโควิดนะยังไงก็ยังต้องระวังกันอยู่นะคะก็จะต้องดูแลสุขภาพกันให้มากๆด้วยนะคะสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วก็ส่วนที่จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะคะในเรื่องของบทสรุปเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่ให้นะคะ นะได้ The Devil นะคะช่วงนี้ The Devil มานะคะฉะนั้นน่ะสิ่งที่จะต้องเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าใครทำงานนะคะงานประจำก็ดีหรือว่าเรื่องของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาลูกน้องนะจะอยู่ในสถานะไหนทำธุรกิจค้าขายช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะใครที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ทำงานหรือว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียใช้สื่อออนไลน์นะทุกประเภทนะคะตรงนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงด้วยนะคือบางทีโดนลูกค้าเทนะส่งไปแล้วเก็บเงินปลายทางไม่ยอมจ่ายนะคะหรือว่าอาจจะต้องมีการโอนกันก่อนที่จะส่ง ของให้อะไรเงี้ยนะคะเพราะว่ามันอาจจะเกิดการโดนหลอกโดนโกงกันเกิดขึ้นได้นะสำหรับลูกค้าอะไรเงี้ยอย่างที่2ก็คือในเรื่องของบริวารนะคะบริวารที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำความเดือดร้อนให้คุณได้นะคะลูกน้องนะลูกหลานหรือว่า คนที่ต่ำกว่าคุณนะต่ำกว่าหมายถึงว่าอายุต่ำกว่าศักดิ์ต่ำกว่านะคะหรือว่าเป็นลูกน้องของเราเนี่ยแหละนะอาจจะทำเรื่องเดือดร้อนมาให้เราเกิดขึ้นก็ได้นะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็ยังมีสิ่งที่มันเป็นแง่ดีๆนะคะแง่ดีๆก็คือ ถ้าไพ่ Devil เกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะตอนแรกคุณอาจจะไม่มีโชคนะที่อาจารย์บอกไปแต่ว่า Queen of Pentacles มาเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการที่ได้โชคจาก ผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่านะที่อาจจะได้จากพี่ปานะคุณพ่อคุณแม่นะที่ให้ความช่วยเหลือให้เงินให้ทองเรามาแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ The Devil มาเนาะก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะคือตรงเนี้ยมันก็อาจจะมีแบบพอหอมปากหอมคอนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนนี้เงินก็มาจากการทำงานเกิดจากการทำด้วยตัวของคุณเองซะมากกว่านะคะแต่ยังไงก็อย่าไปหลงเชื่องมงายมากเกินพอหอมปากหอมคอนะคะเลขที่อาจจะเป็นเลขมงคลสำหรับคุณนะอันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะบายเบยอะไรกันหรอกนะคะคือแต่เลขมงคลของคุณก็คือเลข8นะหรือว่า เลข12นะคะคือตรงนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะอย่างไงวันนี้อันนี้คือหน้าไพ่ภาพรวมของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะหลังจบคลิปแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะให้กำลังใจอาจารย์ด้วยขอบคุณมากวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ